เล่นอีกร้านนึงอยู่อ่ะเอ้ยเอ้ยมีอ่ะอันนี้ผมมานี่เฮ้ย,ยเดี๋ยวบอส่วยกูด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำเฮ้ยบอส ดูสิยสมาย,ยุนแทบไม่อยากใ,ใครได้เห็นเธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็นต่อใหร้รอนือก็เป็นคนทำไมหัวใจฉันเย็น มากก็ร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็นใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น <Yeah. S 1> แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็น <Yeah. S 1> กูเล่นเหตุตั้งแต่14บสี I feel like Jaden <Yeah. S 1> Why girl you lie to me you lie every day yeah. สบบรุปว่าเรื่องทั้งหมดมันเฟกกระซ่าต้อง give a shit นาว่าเรื่องของเราทั้งสองแค่จิน,จนตนาการ I feel so to ีลโซลเลอร์เ o นนาไม่คิดว่าเธอจะร้ g ยกว่าซาตานเธอคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสีนายมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาจาเเมาเลยไม่ได้ตามงานรักใครไม่เป็นอากาศเลยเคิร์สโมเดซาซาเหลืออยู่คนเดียวตุ๊กตาที่ให้ไปกอดซะเธอเคยก็ซิบไปฟังดีหูว่าเธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมันโลกหนึ่งใบมันกำลังบอกรักเธออยากให้ผู้ หมอกควันยังคงศรัทธากับคำว่ารักสุดท้ายก็รอกกันถ้ามีอะไรจะพูดไหมเธอก็แค่บอกมาขอความที่อยากจะมอบไปให้กับคำว่าบอกลา วิ <Wow. S 2> ่งไปเดรถก่นองงขออเราีกเรื่อันบอกกับเพื่อนเอามาปลาแต่ถามว่ามึงโอเคไหมเลยที่ไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่ากูจะรอจนฟ้าสว่างดูเหมือนกับสาดีกูเสพไปคงผาวันหน้ากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหมเพื่อนบอกมึงเล วี่ย์ใกล้เช้าใช้กำลังมือเปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งบอกเอาไว้ซะว่ามันโลกจะพาเราโคจรอ๋กลับมาพบกันสักวันหนึ่งกลับไปดูคนที่อยู่ในความทรงจำคิดสมองตอนที่ปากอมควันฝ่ายคนคิดถึงกับฉันได้ผ่านบนจะจะว่าเรื่องในใจะันลุ้มแล้มีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาอสายสารมนต์ดําพูดอะไรไปเธอก็ไม่อยากทนฟังพื้นดินหรือท้องฟ้ามันก็มีอาจลงทับเราเราก็พิถีพิถที่เกิดที่ตรงฉันเป็นคนทําขอให้เธอนั้นได้ตามตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขผสมอนนอออยู่่กกับผมมจรรงงีีแคืขเา ได้แต่บอกกับเพื่อนออมมาบอกระถามว่ามึงโอเคไหมเลยันไปถามมันเธอจะจำเงินได้หรือเปล่ารอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนสาดีกูเสพไปผมภาวนาก่าฟ้าเก่าฝนให้เธอไม่เป็นใครส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นมเพื่อนบอกมันเลยมัน bạn bảo hắn chị gì Chụp thịt nhau Hả? Con thay à?